เมื่อตอนที่แล้วได้เกริ่นนำไปบ้างแล้วนะครับถึงปัจจัยของความสำเร็จในด้านนวัตกรรมของรพ.สต.ท่าสะท้อน ฉะนั้นในตอนนี้เราจะมาดูกันครับว่าการบริหารจัดการเกี่ยวกับนวัตกรรมต่างๆของที่นี่นั้นเขาทำกันอย่างไร
การปวดเมื่อยการชาตามแขนขาในผู้ป่วยเรื้อรัง
ครับผม
นอกจากนั้นก็ยังสามารถตอบโจทย์ของประชาชนทั่วไปนะคะ เนื่องจากเขามีอาชีพเกษตรกรรมเป็นส่วนใหญ่ การปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเนี่ยก็จะส่งผลให้เขาไปรับยาที่ผิดประเภทเป็นต้นว่ายาชุดนะคะ
ครับ
ยากระใสเส้นยาอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งจะส่งผลเสียต่อสุขภาพมากกว่านะคะ
ครับ
เราก็เลยเปิด คลินิกแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกนะคะ จะเห็นได้ว่าศูนย์การแพทย์แผนไทยเนี่ยของรพ.สต.แห่งนี้นะคะ ได้รับการสนับสนุนนะคะจากองค์การบริหารส่วนตำบลท่าสะท้อนนะคะ ร่วมมือกับทางรพ.สต.ในการจัดตั้งคลินิกแพทย์แผนไทยขึ้นมานะคะ
ครับผม
แล้วก็ ยินดีที่จะนำเรียนว่าOPD ของรพ.สต.ของเรานะคะ แยกส่วนกันชัดเจนนะคะ ก็คือจะเป็น OPD ของโรคทั่วไป แล้วก็ OPD ของแพทย์แผนไทยนะคะ
อ๋อครับ
ค่ะ และเป็นที่น่ายินดีว่า
ทำไมถึงต้องแยกกันครับพี่
เหตุผลที่ต้องแยกนะคะ คือพี่กำลังจะเรียนว่า เป็นที่น่ายินดีว่ารพ.สต.ของเราเนี่ยจากความเข้มแข็งของภาคีเครือข่ายทั้งหมด แล้วก็ในเรื่องของการบริหารจัดการของคณะกรรมการพัฒนารพ.สต.ที่ชัดเจนเนี่ยนะคะ เราเลยได้รับการสนับสนุนจากกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทย ผ่านสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานี สนับสนุนบุคลากร คือนักการแพทย์แผนไทยให้รพ.สต.นะคะ
ครับ
โดยในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยสนับสนุน3อัตราด้วยกันก็จะเป็นที่นี่ที่รพ.สต.บ้านยางอุงนะคะ แล้วก็สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรตินะคะ
ครับ
ดังนั้นเราก็เลยเปิดเป็น
อืม
OPD แพทย์แผนไทยขึ้นมา
ครับผม
โดยที่แยกส่วนกันก็คือถ้าผู้ที่ walk in เข้ามา1คน ต้องการจะรับบริการในคลินิกทั่วไป ก็เดินเข้าไปที่คลินิกทั่วไปได้เลย
ครับ
ในขณะที่ถ้าจะมาทางแพทย์แผนไทยก็เดินมาตรงนี้นะคะ ก็จะมีนักการแพทย์แผนไทยรอรับนะคะ แล้วก็ตรวจสุขภาพเบื้องต้นนะคะ
ครับ
ซักถามประวัติอาการแล้ว นักการจะเป็นผู้ประเมินให้ว่า ผู้ป่วยที่เดินเข้ามาเนี่ย เหมาะที่จะนวดที่จะอบหรือจะประคบนะคะ หลังจากนั้นนักการแพทย์แผนไทยหรือว่าจ่ายยานะคะจะยังมีอีกอย่างหนึ่งก็คือยาสมุนไพรนะคะ ซึ่งท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านมีนโยบายที่ชัดเจนมากในเรื่องของการสนับสนุนการใช้ยา สมุนไพรนะคะ โดยจ่ายฟรีให้กับผู้รับบริการทุกรายไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ
ครับ อืม ครับผม
ค่ะ
และในส่วนงบประมาณของค่าใช้จ่ายในเรื่องของยาหรือว่าสมุนไพรที่มาสนับสนุนตรงนี้มาจากไหนครับ
ค่ะ ตรงนี้ดิฉันยินดีมากที่จะนำเรียนว่า จากแนวคิดของท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ท่านนายแพทย์ณัฐวุฒิประเสริฐสิริพงศ์นะคะ ท่านมีแนวคิดที่จะกันเงินส่วนหนึ่งซึ่งเป็นส่วนกลางของ ค่าบริหารจัดการในงบ PP เนี่ยนะคะไว้เป็นงบกลางของทั้งจังหวัดนะคะแล้วก็ส่งงบตัวนี้ให้กับโรงพยาบาลท่าฉางเพื่อที่จะผลิตรวมนะคะเอาเงินมารวมกันแล้วก็มอบให้แหล่งผลิตพอผลิตขึ้นมาแล้วเนี่ย
อืม ครับ
ให้เอายาตรงนี้ไปกระจายเพื่อให้ถึงประชาชนในทุกๆระดับโดยที่ประชาชนไม่ต้องจ่ายแล้วก็คงขอต่อในประเด็นการตรวจนะคะหลังจากรู้ว่าจะนวดจะอบจะประคบแล้วเนี่ยนะคะนักการก็จะส่งต่อเข้าคลินิกเพื่อให้ผู้ช่วยแพทย์แผนไทยหรือหมอนวดที่จบ330ชั่วโมงนะคะที่เราส่งอบรมโดยสสจ.ก็ทำการนวดเชิญนะคะอันนี้ในคลินิกนะคะมีคลินิกให้บริการก็จะมีในเตียงนวดฝ่าเท้านะคะตรงนี้ก็จะเป็นเตียงนวดตัวนะคะซึ่งก็จะแยกกั้นส่วนนะคะแล้วก็
ครับ อ๋อ ครับผม ครับ อืม
ขณะที่รับบริการเนี่ยก็ต้องให้ความเป็นส่วนตัวกับผู้รับบริการนะคะ
ครับผม
ก็จะมีห้องเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะเรียนว่า ห้องแพทย์แผนไทยของเรานะคะผ่านการประเมินมาตรฐานจากสปสช.นะคะ
ครับ
เพราะว่าถ้าจะเปิดให้บริการคลินิกก็ต้องมีการประเมินมาตรฐานด้วยว่าเตียงผ่านมาตรฐานไหมห้องผ่านมาตรฐานไหมนะคะซึ่งตอนนี้ก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อยนะคะนี่ก็
อืม ครับผม แล้วมีอสมที่ให้บริการในการนวดกี่ท่านครับผม
ตอนนี้มี2ท่านค่ะมี 2ท่านแต่ว่านักการแพทย์แผนไทยโดยภาระงานโดยบทบาทแล้วเนี่ยนอกจากทำหน้าที่ในการจ่ายยา
ครับ ครับ
นวด ตรวจร่างกายทั่วไปเพื่อส่งให้กับผู้ช่วยแพทย์แผนไทยแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งเป็นภาระหน้าที่ส่วนหนึ่งของนักการแพทย์แผนไทยก็คือถ่ายทอด ความรู้นะคะในการนวดนะคะในการใช้ยาในการ
ครับ
ดูแลสุขภาพแบบองค์รวมในแนวแพทย์แผนไทยเนี่ยนะคะผ่านอสม.แล้วก็ผ่านภาคประชาชนผ่านโรงเรียนนะคะเขานอกจากตั้งรับแล้วเขาจะต้องเชิงรุกไปกับเราด้วยนะคะในพื้นที่นะคะ
ครับ แล้วประชาชนที่มาใช้บริการต้องเสียค่าบริการในการนวดหรือว่าการประคบสมุนไพรหรือว่าค่ารักษาส่วนอื่นๆบ้างไหมครับ
ในส่วนนี้นะคะเรียนว่าผู้ที่เบิกได้นะคะเสียเต็มนะคะเพราะว่าสามารถนำใบเสร็จของรพ.สต.ไปเบิกกลับได้ 100% นะคะแต่ส่วนผู้ที่ไม่สามารถใช้สิทธิ์เบิกได้เนี่ยนะคะก็จะ
ครับ
ใช้สิทธิ์ UC ทั่วไปบัตรทองก็ไม่ต้องจ่ายค่าบริการใดๆค่ะ
อ๋อนวดฟรีเลย
ค่ะนวดฟรีแต่ว่าในขณะเดียวกันบางท่านที่มาแล้วประทับใจเนี่ยก็ พอใจในระบบการจัดการของรพ.สต.
ครับ
ก็มีการบริจาคทางเราก็จะเขียนใบเสร็จเป็นค่าบริจาคให้เพื่อพัฒนาหน่วยบริการหน่วยนี้ต่อไปซึ่ง
อ๋อ ครับ
ก็เรียนว่าได้รับเกือบทุกรายนะคะแต่ทางเราไม่เรียกเก็บซึ่งจริงๆแล้วก็ยินดีที่จะเรียนว่าได้มากกว่าที่เราจะเรียกเก็บด้วยซ้ำที่สำคัญนอกจากได้เงินแล้วเรายังได้ใจด้วย
ครับ ครับผม
ค่ะอันนี้ก็เรียนเชิญชมในส่วนของห้องอบสมุนไพรต่อไปนะคะ
ครับผม
นวัตกรรมห้องอบสมุนไพรของรพ.สต.ท่าสะท้อนนี้นะครับถือเป็นนวัตกรรมที่โดดเด่นของรพ.สต.แห่งนี้พอสมควรครับซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้นติดตามชมได้ในตอนหน้าครับ